يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่ติดตามรายการทุกๆท่านนะครับพี่น้องครับกับช่วงเวลาไม่มากนะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับได้เวลาที่พี่น้องจะได้มีโอกาสรับรู้นะครับบ้างให้เกิดนูรรัศมีในหัวใจของเรากับการ ติดตาม นะครับคำสอนของศาสนา อยากจะให้พี่น้องได้บารักัตและความจำเริญ นะในส่วนที่เรียกว่า วันละนิดจิตแจ่มใส นะที่เราเคยได้ยินประโยคนี้ใช่ไหมคืออะไรก็ได้ที่ทำวันละนิด เราสบายใจ มันมันตรงกับที่นบีบอกอะ เป็นบรรทัดฐานของของหลักการอยู่แล้ว นะว่า ความดีที่ที่เราทำเนี่ย นะงานการงานที่ดีเนี่ย คือการงานที่ไม่ต้องทำเยอะหรอก แต่ให้ทำไปเรื่อยๆนะให้ทำไปตลอดอะนะอะฮับบุลอามานอิลัลลอฮ์คือการงานที่เรารักที่อัลลอฮ์รักอะนะไม่ต้องเยอะหรอก อัดวะมูฮาคือการงานที่ทำประจำ นะวะอิงกอลละแม้ว่ามันจะเล็กน้อยก็ตาม คือเราก็ทำไปเรื่อยๆแต่อัลลอฮ์รัก ห้ามทิ้ง อะไรที่เราเคยบริจาคแต่มันมันน้อยอะนะมันคนหลายๆคนเคยบริจาคเดือนละร้อยบาท ในขณะที่คนอื่นบริจาคครั้งละพันบาท เขาสามารถบริจาคตลอดเลยเดือนละพัน กับเราบริจาคได้ตลอดเหมือนกันแต่ก็เดือนละร้อย บางคน เดือนละยี่สิบบาท บางคนห้าสิบบาท แต่ แต่ละคนได้กระทำ นะได้ทำตลอดมันก็เป็นเป็นเรื่องดี ดังนั้นเมื่อมันเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยเกิดขึ้นกับชีวิต ใครรักเรานะอัลลอฮ์รัก ดังนั้นจึงอยากจะให้พี่น้องได้เห็นว่ารายการ พจนานุกรมอิสลามเป็นรายการที่ทำให้พี่น้องได้รับความรักจากอัลลอฮ์ได้ แม้ว่ามันจะใช้เวลาไม่มากก็ตาม แม้สาระมันจะมามาเพียงเล็กน้อยก็ตามแต่พี่น้องเข้าใจ วันนี้ผมพูดคำว่าพี่น้องเนี่ยก็เลยถือโอกาส นำเอาคำว่าอุคูวะ <coughs> มาคุยกับพี่น้องหน่อย คำว่าอิควะห์มาคุยกับพี่น้องหน่อย <coughs> คือคำที่เขียนเหมือนกันนะ มีตัวฮัมซะห์ตัวอาลิฟอยู่ข้างหน้า ถ้าเราใส่ฮัมซะห์เอาไว้ข้างบน แล้วก็มีตัวคอตัววาวตัวตามัดบูตอเนี่ยอ่านว่าอุคูวะ อุคูวะก็คือในความเป็นพี่เป็นน้อง นะมีความเป็นพี่น้องกันเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวดองเกี่ยวโยงกัน คำว่าอิควะก็แปลว่าพี่น้องเหมือนกัน ที่เราได้ยินในอัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอกอินนามัลมุมินูนอิควะ คือคนที่จะเป็นพี่น้องกันได้เนี่ยต้องเป็นมุมิน นั่นแสดงว่านิยามที่ลึกซึ้งที่สุดในความเป็นพี่น้อง คือมุมิน อ่าแล้วคนที่ไม่ใช่มุมินล่ะเป็นพี่น้องได้ไหม ในสิ่งที่ วันเนี้ย เราได้รับบทเรียนจากอดีตมาโดยเฉพาะบ้านเราเราอยู่ในในเมืองไทยใช่ไหม ในประเทศไทยก็มี ความเชื่อ ทางศาสนาและวัฒนธรรมที่หลากหลาย ความเชื่อที่แตกต่าง นะแล้ววัฒนธรรมประเพณีที่มันมาหลากหลายเรามีเราอยู่กันแบบในปัจจุบันที่ปฏิเสธไม่ได้เป็นสังคมที่ผสมผสาน ผสมผสานทั้งความความเชื่อ ความคิดประเพณีแล้วก็ชาติพันธุ์ นะบางทีเราแต่งกับคนต่างชาติต่างชาติมาแต่งกับเราเราเอาวัฒนธรรมเข้ามาเราเอาจารีตประเพณีเข้ามาของสามีของภรรยาลูกเราไปเรียนต่างประเทศนะอะไรต่างๆที่มันมีการนำเข้า แล้วก็มามาผสมผสาน โดยพื้นฐานของคนไทยโดยทั่วไปก็คือให้เกียรติ คือไม่ดูถูกกันนะไม่เหยียดไม่เหยียดหยามไม่ดูถูกกัน มันก็เลยทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น ทำให้ ความเป็นพี่เป็นน้องเสียหายไหมสูญเสียไหมเปล่าเลย นะมันจะมีใครดีกว่าใครจะรวยกว่าเขาจะเข้าใจในในประเพณีเราไหมหรือไม่เข้าใจมันไม่ได้ทำให้ความเป็นพี่เป็นน้องเสียหาย ในอดีตที่ผ่านมาในยุค ที่นบีมูฮัมมัดประกาศอิสลามคือสอนให้คนรู้คุณธรรม คนที่ยังไม่คนที่ไม่เคยเจอกับสัจธรรมในยุคนั้น ไม่พบกับอิสลามอัลกุรอานอิสลามภายใต้อัลกุรอานนะอิสลามไม่ได้เพิ่งมานะอิสลามมาตั้งแต่สร้างโลกมาพร้อมๆกับการสร้างโลกที่พระเจ้าให้มา แต่ว่ามันมียุคหนึ่งที่หายไปแล้วก็อิสลามที่มา ผ่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยคนที่ไม่เคยรู้จักอิสลามเลยก็คิดว่าอิสลามมากับมูฮัมมัดอย่างเดียวมูฮัมมัดเพิ่งมาเกิดจริงๆไม่ใช่ อิสลามผ่านคนที่เป็นศาสนทูตของพระเจ้าเนี่ยมา เป็นแสนแสนคนละ ตัวแทนสุดท้ายของพระเจ้าเนี่ยจบลงเรารู้เพราะว่าคัมภีร์ของพระเจ้าประกาศไว้ ว่าอยู่ที่มูฮัมมัดมาเกิดในยุคที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีที่ผ่านมา พอคนที่ยอมรับอิสลาม จากเดิมที่หายไปเนี่ยคือ ไม่ได้สนใจศาสนาไม่มีศาสนาพออิสลามมามีศาสนาเกิดขึ้นมันเป็นคุณธรรมอ่ะ มันคือมันคือความงามมันเหมือนน้ำที่มาแล้วทำให้ต้นไม้เขียวชอุ่ม มันคือความสันติมันคือความสงบมันคือความ เสมอภาคเท่าเทียมทำให้คนมีอิสรภาพนะที่ถูกต้องอย่างเงี้ยคนก็เลื่อมใส เราจะเห็นได้ว่าคนที่เข้ามาเลื่อมใสในขณะที่ตนเองยังมีพ่อมีแม่ที่ไม่ได้เลื่อมใส อิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่ให้ความเป็นธรรมความยุติธรรมไม่ได้มีการบีบบังคับ ไม่ได้มีการที่จะต้อง ทำให้ถ้าไม่ไม่เป็นไม่เข้าอิสลามไม่ยอมรับอิสลามจะบีบคอเปล่าไม่มี แม้ว่าเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยเราคนหนึ่งจะเคร่งครัดหรือคนหนึ่งจะไม่เคร่งครัดเนี่ยก็จะไม่ได้มีการไปบีบบังคับหรือไปไปขู่เข็น นะ คนที่เป็น ซอฮาบะห์อยู่กับท่านนบีคนที่เข้ารับอิสลาม ในขณะเดียวกันยังยังมีพ่อมีแม่หรือพี่น้องหรือญาติ ที่ไม่ได้ยอมรับในศาสนาของมูฮัมมัดเองก็ตามศาสนาอิสลาม เขาก็ยังมีปฏิสัมพันธ์กันในด้านของสังคม ด้านการเป็นอยู่นะ ลูกก็ยังต้องไปหาพ่อแม่เขาอยู่เพียงแต่เราจะไม่ได้ไปกระทำการใดๆกับพ่อแม่พี่น้องหรือญาติคนที่เรารู้จักให้ขัดต่อหลักคำสอน เขาไม่ได้ให้เราเป็นกลายเป็นคนทรยศนะ เราเป็นมุสลิมแล้วเราต้องทรยศเราเป็นปฏิปักษ์ต่อกันไม่ใช่นะอันนี้ไม่มีในคำสอนของศาสนา อิสลามที่สวยงามที่คนเดินเข้ามาเพราะความดีงามตรงนี้แหละ เมื่อเข้ามาแล้วเขายังต้องทำดี เขาเป็นมุสลิมเนี่ยเขาจะต้องให้การคุ้มครองกับคนที่อยู่ร่วมสังคมกับเขา ดังนั้นในความเป็นพี่น้อง ที่เราบอกมุมินเป็นพี่น้องกันมุสลิมเป็นพี่น้องกัน มนุษย์แต่ละคนเนี่ยก็กลายเป็นพี่น้อง มันจะมีนิยามของมันอยู่ แต่ความเป็นพี่เป็นน้องที่มัน อย่างเหมือนกับเราในสังคมทั่วๆไปอ่ะถ้าเราบอกทุกคนเป็นพี่น้องกันหมด เขาสามารถรับมรดกของของคุณได้ไหมไม่ได้ ขนาดคุณเป็นพี่น้องกันเองที่รับมรดกกันได้คุณยังกันเลยยังไม่อยากให้คนนั้นได้คุณยังโกงเลยคุณยังอยากจะได้คนเดียวเลย นี่แสดงถึงในความในความเห็นแก่ตัวของของคนคนนั้นอยู่เลยอ่ะ แล้วจะยอมรับในความเป็นพี่น้องของคนอื่นได้อย่างไร อันนี้มันนอกจากจะบอกว่า อิสลามสูงส่งแล้วนะคำสอนที่สูงส่งแล้วนะมันยังเข้าใจได้ด้วยว่าคนที่ปฏิเสธแบบนั้นคือคนที่มีจิตใจต่ำมากด้วยซ้ำไป เพราะนั้นคำว่าอุคูวะหรือคำว่าอิควะหรือคำว่าพี่น้องในอิสลาม มันคือภายใต้การปฏิญาณตนต่ออัลลอฮ์ไง ที่อัลลอฮ์บอกในกุรอานว่าอินนัลอินนัมัลมุมินูนอิควานะมุมินเป็นพี่น้องเพราะว่าเขากล่าวกะลิมาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เขาจึงเป็นพี่น้องกัน แล้วพอเป็นพี่น้องกันแล้ว มันมันก็ดีกว่าไง มีข้อจำกัดอะไรต่างๆได้มากมายเลย จะทำร้ายกันไม่ได้คุณต้องห่วงกันคุณต้องดูแลกันปกป้องกันประหนึ่งเหมือนกับพี่น้องที่คลานตามกันออกมาจากพ่อแม่เดียวกัน ในอิสลามอ่ะขนาดคนละพ่อคนละแม่ที่เป็นพี่น้องกัน ถ้าพ่อเสียชีวิต หรือใครคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตแล้วเขายังมีสิทธิ์ได้รับมรดกเขายังได้กันเลย ดังนั้นคำว่าอิควะมันยิ่งใหญ่ในอิสลาม เราบอกกับพี่น้องชาวไทย ก็แสดงว่าทุกคนในในบ้านในในประเทศไทยที่เป็นด้ามที่ประเทศที่เป็นด้ามขวานขวานทอง ของไทยเนี่ยเราทุกคนเป็นพี่น้องกันพี่น้องอะไรพี่น้องร่วมชาติพี่น้องชาวไทยที่เป็นพี่เป็นน้องที่ไม่ไม่สามารถกระทำการใดที่เป็นการละเมิดกันได้ พี่น้องที่เขาเรียกว่าเป็นญาติพี่น้องพี่น้องในหมู่บ้านมันก็จะมีการตีกรอบกันไป นะลึกซึ้งที่สุดจากในกรอบความเป็นพี่เป็นน้องอ่ะที่เป็นแก่นของความเป็นพี่เป็นน้องที่เราจะต้องรักกันมากก็คือที่มีศรัทธาเหมือนกัน เพราะฉะนั้น แข็งแกร่งที่สุด คำว่าพี่น้องไม่ใช่ว่าวันนี้ความเป็นพี่เป็นน้องไม่มี เราเห็นพฤติกรรมที่กลักขระที่มันต่ำสะทุนเนี่ยในในสังคมเพราะว่าเขาขาดการเรียนรู้ขาดการตัรบียะห์ขาดการฝึกอบรมจิตใจ เราไม่ค่อยเห็นคุณค่านะของความเป็นพี่น้องมากเท่าไหร่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมตายไม่ค่อยได้ไปละหมาดดุอาไม่ค่อยได้ขอกัน นะเราไม่เคยนึกถึงกันเอาว่าอย่างนั้น วัลลซีนะจาอูมินบะดิฮิมยะกูลูนร็อบบะนักฟิรลานาวะลิอิควานินัลลซีนะซะบะกูนาบิลอีมาน อันกุรอานที่เราบอกบรรดาผู้ที่ เขาขอดุอาให้กับพี่น้องของเขา ที่เขาล่วงล่วงลับไปก่อนหน้านั้นแล้ว การขอดุอาให้ กลายเป็นอุคูวะกลายเป็นพี่เป็นน้อง ลองกลับมาทบทวนดูซิว่าเราอะคิดว่าเป็นพี่เป็นน้องกันในสังคมผมบอกว่าคำสอนมันสูงส่งแต่วันนี้พี่กับน้อง ขึ้นโรงขึ้นศาลกันเอง วันนี้พี่กับน้องทะเลาะกันเอง วันนี้พี่กับน้องเนี่ยสร้างกำแพงกั้น กำแพงใจ ไม่มีใจให้กันกำแพงแท้ๆ กำแพงปูนเลยเนี่ยกั้น เราไม่มีเลยอิสลามหายไปไง สิ่งเหล่านี้มันจึงเกิดขึ้น อีหม่านหายไปสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ความเป็นพี่เป็นน้อง ที่จะบอกว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันบางคนเจอเลยตำตอเลยนามสกุลเดียวกัน แต่กลายเป็นศัตรู ไหนอิสลามถามหาอิสลามหน่อยทวงถามอิสลามหน่อยปลดล็อกหน่อยพฤติกรรมที่มันดำสีดำในชีวิตเนี่ยปลดล็อกหน่อยเอาอะไรมาแก้ไขหน่อย อัลลอฮ์บอกในกุรอานวะลาตัจอัลฟีกุลูบินากิลลันลิลลซีนะอามานู อย่าได้ทำให้หัวใจของคุณเนี่ยเป็นหัวใจที่เกลียดชังกันโกรธกัน นะไม่ยอมรับกัน กับคนที่เป็นผู้ศรัทธา มี มีกำแพงนะอิจฉาริษยาหรือไม่รักอ่ะ คืออิสลามสวยงามนะเราต้องมอบความรักให้ กับคนที่เป็นมุมินรักคนที่อัลลอฮ์รัก ไหนลองเปิดโลกทัศน์หน่อยว่าคนที่เป็นพี่น้องของเรากับเราเองเนี่ย มุมินเป็นพี่น้องกันมุสลิม นะ ลิลมุสลิมกัลบุลยานมุสลิมกับมุสลิมเป็นเหมือนอาคาร เรือนร่างเดียวบ้านบ้านเรือนเดียวกัน แต่เราไม่เคยมีความรู้สึก เราไม่เคยมีความรู้สึกเราไม่เคยห่วง เราไม่แคร์อันนี้ความเป็นพี่น้องหายไป นะความเป็นพี่เป็นน้องหายไปเมื่อความเป็นพี่เป็นน้องหายไปเนี่ยแสดงว่าเราเรากลายเป็นคนที่ อยู่ในฐานะใดที่อัลลอฮ์จะรักเราไหม ซอฮาบะห์เคยถามนบีนบีหมายคิดถึงพี่น้องฉันเหลือเกินซอฮาบะห์บอกเอาบอกนบีแล้วพวกเราไม่ใช่พี่น้องนบีเหรอนบีบอกพวกท่านเป็นอัศฮาบ ท่านเป็นสหายของฉัน เป็นเพื่อนร่วมอยู่กับฉัน แต่พี่น้องของฉันคือคนที่ เขายังไม่เคยเห็นฉันเลยที่จะมาในอนาคตแต่ไม่เคยเห็นฉันแต่ศรัทธาต่อฉันเนี่ย คือคนที่ศรัทธาเหมือนกับนบีเป็นพี่น้องนบีแต่ยังไม่เคยเห็นนบีเราเนี่ยเป็นพี่น้องนบีนบีอันตุมอัศฮาบี อิควานุนะแต่พี่น้องของเราอัลลซีนะลัมยะตูบะดี เขายังไม่มาแต่เขาอีหม่านต่อฉันแล้ว คือเราเนี่ยอีหม่านต่อนบีเราไม่เห็นนบี เรามาเกิดในยุคหลังๆโดยซ้ำดังนั้นคนที่จะเป็นพี่เป็นน้องในหลักการของศาสนาวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เรากลายเป็นพี่เป็นน้องกันด้วยกับกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วัซกุรูเนียมะตัลลอฮิอะลัยกุมนึกสิเนียมะความโปรดปรานที่อัลลอฮ์มีให้กับพวกเราเนี่ย อิซกุนตุมอะดา พวกคุณเคยเป็นศัตรูกัน โอ้โหมีเผ่าใหญ่ๆในในอดีตของชนชาวอาหรับที่เป็นศัตรูกัน ฟะอัลลฟะบัยนะกูลูบีมอัลลอฮ์ทำให้หัวใจของเขา มีความเกี่ยวข้องกันรักกันเชื่อฟังคำสั่งนะต่ออัลลอฮ์ฟาสบะตุมบิเนียมะติฮิอิควานาพวกท่านกลายเป็นพี่เป็นน้องกันโดยปริยาย ดังนั้นพี่น้องที่รักนะอัลลอฮ์ครับเห็นคนละหมาดไหม นะเห็นคนที่จะจ่ายซะกาตไหม เขาฟะอิควานุกุมฟิดดีนเขาเป็นพี่น้องของท่านในศาสนา แสดงว่าพี่น้องต้องดูแลกันพี่น้องชาวไทยต้องดูแลกันพี่น้อง แต่ละคนที่เป็นพี่เป็นน้องกันดูแลกันเรากลายเป็นผู้ที่ เป็นพี่เป็นน้องกันด้วยเนียมัตของอัลลอฮ์แสดงว่า เป็นพี่น้องกันดีกว่าเป็นศัตรูกันชัดเจนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية.